เผยวิธีเก็บเงินใส่กระเป๋าให้เงินทองไหลมาเทมา คนรวยเขารู้ดี เพราะเขาทำอย่างนี้เอง จึงร่ำรวยเร็วมาก ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ วันนี้กระผมจะพามาดูวิธีเก็บเงินตามวันเกิด พกเงินยังไงให้เงินเข้ามาตลอดกันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการทำตามความเชื่อเคล็ดลับเสริมดวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพกเครื่องรางความรัก การจัดบ้านครั้งใหญ่ เพื่อปรับฮวงจุ้ยรับทรัพย์รับโชค หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงกระเป๋าสตางค์และการเก็บธนบัตรเสริมดวงตามวันเกิด วันนี้กระผมจึงได้รวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับการเรียกทรัพย์เรียกเก็บเงินตามวันเกิด ด้วยการพกแบงค์ขวัญถุงประจำวันเกิด มาฝากทุกท่านกันนะครับ ใครอยากเฮงรับทรัพย์ และอยากรู้ว่าธนบัตรเสริมดวงตามวันเกิดของเรานั้น ต้องเก็บแบงค์หมายเลขอะไรบ้าง ต้องจัดกระเป๋าสตางค์เรียงแบงค์ยังไง ให้เป็นการเสริมด้านเรียกทรัพย์ เสริมดวงการเงิน เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ท่านเป็นคนใช้เงินเก่ง หาเงินมาได้ แต่ก็ใช้จ่ายแบบมือเปิบเช่นกัน จึงทำให้ดวงการเงินของท่านหมุนเวียนคล่องตัว มีสภาพคล่องสูง ไม่ลำบากในเรื่องเงินเงินทองทองเท่าไหร่นัก แต่ก็อย่าลืมมีสติก่อนจับจ่ายใช้สอยทุกครั้ง เพราะไม่อย่างนั้นอาจทำให้เกิดรายจ่ายเกินตัวได้นะครับสำหรับวิธีเก็บเงินตามวันเกิดของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ให้ท่านพกแบงค์ขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข 1 4 5 และ 8 นะครับ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันจันทร์กันเลยสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นั้น ท่านเป็นคนที่จะได้รับทรัพย์รับโชค ตามความเหนื่อยยากที่ตนลงทุนลงแรงไป ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย การเงินของท่านเรียกว่าขึ้นอยู่กับน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ แต่สำหรับโชคลาภของคนที่เกิดวันนี้ ที่โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือ จะอยู่ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินต่างๆ และการลงทุนทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วนนะครับ สำหรับการเก็บเงินตามวันเกิดของท่านที่เกิดวันจันทร์นั้น ควรพกแบงค์ขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข 2 1 8 และ 3 นะครับ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันอังคารกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนั้น ท่านเป็นคนเก็บเงินเก่ง และใช้เงินเป็น หาได้เท่าไหร่ ท่านก็จะมีส่วนที่แบ่งเก็บออมเอาไว้อยู่เสมอ แต่ด้วยความที่เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบเที่ยว และอยู่ไม่ติดที่ ก็อย่าลืมบริหารและจัดระเบียบการเงินให้ดี ไม่อย่างนั้นเงินเก็บก็อาจจะร่อยหรอลงได้นะครับสำหรับการเก็บเงินตามวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารนั้น ควรพกแบงค์ขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข 5 1 7 และ 4 นะครับมาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันพุธกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนั้นท่านเป็นคนใจดีใจเย็นและไม่ค่อยชอบใช้จ่ายเท่าไหร่นักท่านจึงเป็นอีกหนึ่งคนที่มีเงินเก็บเยอะและเก็บเงินได้เก่งแต่ด้วยความใจดีและขี้เกรงใจ เวลามีคนเดือดร้อนมาขอหยิบยืมเงินทองคนวันพุธก็มักจะใจอ่อนให้เขาไปแบบง่ายๆหากเป็นคนที่ไว้ใจได้ก็โชคดีไป แต่ถ้าหากเป็นคนที่ตั้งใจมาหลอกก็อาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันนี้ต้องฝึกเรื่องจิตใจให้เข้มแข็งและไม่ไว้ใจใคร ในเรื่องเงินง่ายๆจะดีที่สุดนะครับสำหรับวิธีเก็บเงินตามวันเกิดของท่านที่เกิดวันพุธนั้นควรพกแบงค์ขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข7 2 3 และ 1 นะครับมาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกันเลยนะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นท่านเป็นคนที่มีหัวการค้ามีความคิดสร้างสรรค์สูงท่านจะสามารถนำเงินที่มีอยู่ในมือไปต่อยอดลงทุนทำธุรกิจหรือนำไปบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ก็อย่าลืมมองภาพรวมของเงินตัวเองให้ได้และอย่าชอบเพลินจนลืมเก็บสำรองเอาไว้ด้วยนะและสำหรับการเก็บเงินตามวันเกิดของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นควรพกแบงค์ขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข2 5 1 และ 8 นะครับมาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันศุกร์สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นั้นท่านมักจะมีนิสัยละเมียดละไม รักสวยรักงามจึงจะหาเงินได้เยอะแต่ก็อาจจะเสียทรัพย์ไปในเรื่องสวยๆงามๆและความบันเทิงเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นจึงควรแบ่งเงินเก็บเอาไว้ก่อนแล้วใช้ส่วนที่เหลือก็จะช่วยให้ท่านเก็บเงินได้ดีขึ้นนะครับและสำหรับการเก็บเงินตามวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นั้นท่านควรพกแบงค์ขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข0 7 และ 2 นะครับและสุดท้ายท่านที่เกิดวันเสาร์สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นั้นส่วนใหญ่มักมีรายจ่ายหลายทางมีรายจ่ายเยอะแต่รายรับก็เยอะด้วยเช่นกันด้วยความที่ท่านเป็นคนรอบคอบและคิดทำการใหญ่ได้ดีหากเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็จะถูกโฉลกมากเลยนะและนอกจากนี้งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบริหารก็จะช่วยทำเงินได้เช่นกันนะและสำหรับการเก็บเงินตามวันเกิดของท่านที่เกิดวันเสาร์นั้นท่านควรพกแบงค์ขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข4 2 6 และ 5 นะครับและอยากจะแถมท้ายอีกเรื่องก็คือเคล็ดลับการจัดกระเป๋าสตางค์ให้เรียกทรัพย์นั่นเองถือว่ามีความสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขเป็นศาสตร์ที่มีการศึกษาและได้รับการยอมรับเป็นหนึ่งในโหราศาสตร์ที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดทั้งไทย จีน และตะวันตก เพราะฉะนั้นสำหรับการเก็บแบงค์ขวัญถุงนอกจากจะเลือกเลขลงท้ายที่เสริมดวงการเงินตามวันเกิดของเราแล้วอีกเคล็ดลับที่เราอยากแนะนำเพื่อเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ของทุกๆท่านให้กลายเป็นกระเป๋าเรียกทรัพย์ก็คือการจัดเรียงกระเป๋าสตางค์ตามคำแนะนำของหมอช้างดังนี้คือในทุกปีให้ท่านเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่หรือกระเป๋าสตางค์ใบเดิมยังใช้ได้ดีก็ให้หาธนบัตรใบใหม่มาใส่ไว้เป็นเงินขวัญถุง และก็ควรเลือกธนบัตรที่มีเลขลงท้ายเสริมดวงตามวันเกิดหรืออาจจะยึดหลักตามเลขมงคลของโหราศาสตร์ไทยก็ได้นะครับอย่างเช่นเลข6เลข8และเลข9และควรเลือกกระเป๋าสตางค์ใบยาวจะช่วยเรียกทรัพย์ได้ดีกว่าเนื่องจากสามารถเรียงแบงค์ได้สวยเรียบไม่ต้องพับแบงค์อีกทั้งกระเป๋าสตางค์ควรปิดให้สนิทด้วยซีปเพื่อป้องกันเงินรั่วไหลและไม่ควรมีรอยขาดหรือรอยบุนะซึ่งการเรียงแบงค์นั้นให้เรียงจากแบงค์ใหญ่ไปหาแบงค์เล็กหรือแบงค์เล็กไปหาแบงค์ใหญ่ก็ได้แต่ควรจัดให้เป็นระเบียบสวยงามส่วนช่องบัตรเครดิตนั้นควรเก็บบัตรไว้ 6-8 ใบ เพราะเลข 6 หมายถึงความรักความสุขส่วนเลข 8 หมายถึงเงินทองและโชคลาภนั่นเองสำหรับใครที่กำลังมองหาเคล็ดลับความเชื่อการเสริมดวงการเงินการเลือกเก็บธนบัตรตามวันเกิดเพื่อนำไปเป็นแบงค์ขวัญถุงอยู่ก็คงได้เคล็ดลับวิธีไปแล้วนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมบริหารเงินให้ดีใช้เงินให้เป็นรับรองว่าปีนี้หรือปีหน้าจะเฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์กันอย่างแน่นอนนะครับลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ